ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่ผมคุณน้ำริงครับ อือหือ โอ้ยเดี๋ยวเจ้า แต่มาลังจุดนี้ตายเหม็นครับวันนี้ ตายดี หกกันทั้งปี ดินก็ไม่มีเดตักแล้ว ไก่มาลังตายตายดี <laughs> เลยต้องเก็บมาไว้ยาว ตายเลยอะไร โมมาลัง แต่เลยอินกับมึน มาก่อนผมไป ผมไปได้มันอยู่ ไปคุยกันเดี๋ยวผมก็ตักก่อนแต่อาจารย์ตักให้ อาจารย์ตักให้ผมได้ก่อน อือหือตักถึงไหนวะแต่เดี๋ยวอาจารย์ ไม่แล้วกันนี่ เดี๋ยวปังมันก่อนหมดแล้ว อาจารย์แควกกันร้องแล้วตอนเนี้ย ตาย <laughs> ไก่มาลังจุดนี้ตายจริงกับวันนี้ ยังเดโรโรกันอยู่จุดนี้ เม็ดเหลือกันนี่ไม่รู้แควกถึงไหนแล้วนี่แบ็คโก ต้องไปเปิดบอดี้ไม่รักโบแล้ว ตายแน่ <laughs> แต่อยากแก้อย่าได้พวกมาลั่งงูเลย ป่านนี้ตีอะไรแล้ว ตีเจ็ดเรืออาจารย์มาตีเก้าเออตีแปด แปดแปดกึ่ง ไอ้พวกมาลั่งจุดนี้อย่าได้ตีทริปนู่นแหละตีเก้าตีทริปนู่นแหละ เดี๋ยวแรก โอ้โหตายเลย ใกล้ใกล้มากใกล้มากอ่ะกะแก้มาผมไม่ทันตักที่เร็ว ใกล้มาลั่งผมเลยเดี๋ยวตักไม่ทันนั้นตายแหนกหลายจุดนี้ รอกันรองลูกเออใกล้มาไม่ทัน แน่นจักเจ๊ก เรือกับเราเห็นไหมมาลังตะกอนเราหลกทิศอาจารย์ <laughs> มาแบกโคมอยู่หน้านี้เดียวกันเลยผมถึงผมมันก็มากันเดียวเลยนี่ จ่ายยานตักไอ้ก่อน เปิดเดี๋ยวแกตักกล้องปบอกแกไปตักหน้าตานู้นหน้าป้านู้น บทรัฐนี้ไม่เคยนับโป้งครับ นับรวนอย่างเดียว ตรงนี้หน้าดินจำผลในอิน แต่ถ้าได้ไปแต่หน้าดินก็ติดดำตั้งใจเลยตรงนี้เปียกก็ นักเลยวะเปียกน้ำ ฮะ ไปล่วงมาแล้ว รอผมรอจนนี้ก็เรียบร้อยไปล่วงเออ ไม่กล้ามาคน อย่ารถเลยอาจารย์ รีดอาจารย์รีดอย่าเห็นยอด <laughs> บัดนี้ก็ บัดนี้คนได้เห็นยอด รีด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  เออดีนะเดียนอาจารย์ดีนะเดียนใหญ่ยอดบัดสีคน เออ ชัดเจนอาจารย์ ได้อาจารย์ได้ เม็ดแล้ว <laughs> อาจารย์ยิ้มเลย <laughs> กุ้งก็ยิ้ม <laughs> วัยรุ่นควันดำครับ ทำไมเก้าคนไปลองเออนู่นเลย เป็นจะโมงเลยตัวก็อกกันนี้ ก็ไงนัดไม่ออกบุนี่มาอิน อาจารย์แควกกันร้องแล้วแต่เดี๋ยว โนไปลองมาแล้วไปลองเขาแล้ว <laughs> ไปลองว่ากูไม่กูไม่ตาวะ <laughs> ตาบดีหนีมเลยว่าก้องมันเมาอิน ว่าอาจารย์นี่อัดออกแต่ละกันอินนี่เออเจ็ดจ้า ไปลองว่ากูเก้าคนเลย อย่าลันเลย เฮ้ยช่วยแกนี่ลันเลย เฮ้ยได้แกนี่ยับอีหลัน อือหือควันดำควันดำควันดำวัยรุ่นควันดำ โอ้โหวัยรุ่นควันดำครับ โอ้ตีมันว่าเยี่ยว ไปไหนกันล่ะนี่ ตีมันว่าเยี่ยว ไล่คนไปไหนเม็ดนะโอ้โหโยกำลังตีมันว่าเยี่ยว <laughs> วัยรุ่นควันดำ ไอ้ได้ได้ตานี้ควันดำเลยอ่ะ ไอ้ยาละกะ เออ มินกี่มุ้ยตายทีนี้ อัดกันกว่านี้นะ แดดดีว่าเจ้าครับว่าวันเย็นตกเกตาย ว่าเจ้าแดดเปรี้ยง รถไฟมารถไฟ รถไฟมีกันกับสายนี้รถไฟ พอตานุ่งว่างตานี้มาพอตานี้ว่างตานู่มาแต่เดี๋ยวอย่างไหนรถไฟ เร็วเร็วเร็ว นี่กับเนี่ยร้อย เต็มเตะได้เยี่ยมลูเต้กว่านี้ก็ผม เกียร์ขึ้นไม่รอด เกียร์ขึ้นไม่รอด จับเกียร์เลยเดี๋ยว เกียร์เกียร์ ม้วนเลยเกียร์ ได้ได้รถ จับลบหลุดดิ เนี่ยกว่าหลุดดิมันเตี้ยจะวัดทันที คนที่จริงต้องจับหลุดร่ามก่อนดู มวนเลยพี่น้องก็มวนเลย โหร้อยนะก็ก็นะปลดเปล่าขึ้นเจ้ย นะเรือของเรา แม่เกียรติได้ลุด อาเกียรติด้ามเรา เกียรติไปได้เรื่อยๆครับอย่าอย่าเหยียบนัด ถ้าเหยียบนัดมันมันอือ โอ้ร้อยนะกันนี้เนาะตะเกียนเนี่ยหกโล รถกล้วย โอ้ร้อยร้อยร้อยตะเกียนเนี่ย อย่าไปเลยนานกันครับ ฉันมีมาแล้วไหมวะ ฉันมีโตก็เรียกว่านวลเลย <laughs> โอ้ ไม่มาที่ไม่มาที่ โอ้มาแล้วมาแล้วฉันมีมาแล้ว ฉันมีมาแล้ว ฉันมีมาว่าเจ้าประมาณนั้น ปัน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  โอ้ตก ฉันมีลูกก้อนจังหวะ ฝนตกหนักเลยว่า โชคดีดินนี่มันปนอินกันครับ มันเลยเล่นได้ ถ้าเป็นหน้าดินล้วนๆจบเลย มีลื่นนะครับ ไอ้ลื่นไม่เพลอะเลย กลัวไอ้มีชุดเลย กลัวรุดกลัวรุด มันมันมันอมน้ำอยู่ดิน ต้องกวาดออกก่อน มันยับปีแกง อย่ากอดังเร่งตะเกอยู่ กวาดกวาดตายดังเร่งไม่ได้ตะเกอยู่ <laughs> โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับ มาแล้วอีกให้ไปกู
นี่อ่ะเต้าอ่ะรถไม่ได้แต่ได้ กันคนได้เลยมั้ง อ่าข้างหน้านี่มันนี่มันเลย
ไอ้รอลิกไอ้รัวลิกมันไอ้รัวลิก เอาไปไปกู มันไฮดรอลิก บางคนเหยียบมิดนะครับ มันไฮดรอลิกกัน แต่รถไม่ไหมเออไฮดรอลิก <laughs> แล้วก็เรานี่ก็เรานี่ไฮดรอลิก <laughs> โอเค bye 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 เจอกันคลิปหน้าครับ